ค่ะกรณีที่คุณชูวิทย์นะคะออกมาพูดถึงคุณเศรษฐาออกมาแฉกันเนี่ยนะคะในส่วนของเพื่อไทยเองบอกว่าไม่ได้กังวลใจอะไรนะคะแล้วก็ยืนยันด้วยในส่วนของเสียงสนับสนุนโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีเพียงพอส่วนเรื่องทักษิณกลับไทยค่ะตรงนี้บอกให้รอความชัดเจนจากครอบครัวจะดีกว่าค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลายประเด็นทีเดียวนะคะพูดถึงเรื่องของหลังจากมีการแจ้งยกเลิกการแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยในเวลา 15 นาฬิกาด้วย โดยบอกว่าวันนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีการเลื่อนการพิจารณาไปเป็นวันที่ 16 สิงหาคมจึงมีการเลื่อนวาระการเลือกนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยจึงเลื่อนการแถลงข่าวการจัดตั้งรัฐบาลออกไปด้วยเช่นกันค่ะ ยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยมีเสียงเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วแต่เมื่อเลื่อนไปก็มีเวลาทำงานมากขึ้นการแสวงหาความร่วมมือจากทุกฝ่ายยิ่งได้มากก็ยิ่งดี นายภูมิธรรมระบุด้วยนะคะว่าตอนนี้รวบรวมเสียงจากพรรคร่วมเดิมและพรรคการเมืองจากอีกขั้วได้จำนวนหนึ่งแล้ว แล้วก็ต้องมีเสียงสวอีกเพราะวันนี้เนี่ยเราอยู่ใต้วิกฤตการรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันซึ่งกำหนดเงื่อนไขว่าต้องได้เสียงเกิน375เสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงสสอยากให้ได้มั่นคงมากที่สุดเพราะว่าจะทำให้เกิดรัฐบาลที่มั่นคงและมีประสิทธิภาพสามารถบริหารทิศทางการทำงานทั้งหมดได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น นายภูมิธรรมยังกล่าวถึงกระแสข่าวที่พรรคเพื่อไทยนะคะไม่ง้อเสียงจากพรรคก้าวไกลด้วยโดยบอกว่าไม่ใช่ประเด็นในการประชุมกันของคณะเจรจาเมื่อถอนตัวจาก MOU แล้วเนี่ยถือว่าทุกฝ่ายก็เป็นอิสระต่อกันส่วนพรรคก้าวไกลจะโหวตให้เพื่อไทยหรือไม่นั้นก็นับว่าเป็นเอกสิทธิ์ค่ะตอนนี้ต้องสร้างมิติใหม่ทางการเมืองซึ่งเราก็สามารถทำงานทางการเมืองร่วมกันเพื่อประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนได้อะไรที่เป็นประโยชน์ยินดีสนับสนุนถ้ารัฐธรรมนูญที่จะปลดล็อกปัญหาของประเทศก็ต้องสนับสนุนร่วมกันเพราะเป็นการช่วยเหลือประเทศรวมถึงกฎหมายอื่นๆที่อยู่ใน MOU เราก็สนับสนุนอยู่แล้วยกเว้นประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่เราไม่เห็นด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังบอกว่าหากโหวตให้เราเนี่ยก็ขอบคุณนะคะพูดถึงก้าวไกลแต่ถ้าไม่โหวตให้ก็ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคนที่พูดทั้งหมดหมายความว่าอย่างนี้อย่าไปบอกว่าอ้วนนะคะคุณภูมิธรรมเนี่ยชื่อเล่นว่าอ้วนอ้วนเนี่ยจะว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้นี่คือข้อเท็จจริงแล้วก็ยืนยันได้ว่าทั้งคุณชัยธวัฒน์คุณสิริกัญญาคุณพิจารณ์ทั้ง3คนก็ยืนยันในสิ่งที่ผมพูดได้ ส่วนการออกมาบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยเจรจากับพรรคก้าวไกลเรื่องถอย มาตรา 112 เลยเนี่ยนะคะคุณภูมิธรรมบอกว่าน่าจะเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนเพราะว่าเราเนี่ยก็พูดไปแล้วว่าไม่เอาการแก้มาตรา 112 เราแสดงท่าทีชัดเจนตลอดว่าไม่เห็นด้วยส่วนจะไปแก้อย่างไรก็ให้เป็นกระบวนการในสภาหากจะดำเนินการก็เป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละบุคคลที่ผ่านมาการเจรจากับพรรคการเมืองขั้วเดิมเนี่ยก็ได้แจ้งให้ทราบว่ามีเงื่อนไขใดบ้างพร้อมช่วยกันหาทางออกว่าควรทำอย่างไรจึงต้องเอาให้ชัดเจนและก็ยืนยันในสิ่งที่พูดทั้งหมดค่ะ หากจะเดินหน้าไปได้ประเทศต้องปรองดองการฟังทุกความคิดของทุกพรรคการเมืองของทุกกลุ่มที่มีตัวแทนเลือกเข้ามาอยู่แล้วเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดถ้าเป็นรัฐบาลที่ขึ้นมาจากความหลากหลายก็จะได้รับการยอมรับอยู่ที่ว่าพรรคไหนร่วมกันอย่างไรหรือว่าสังคมเห็นอย่างไรสิ่งนั้นจะเป็นคำตอบ ส่วนเรื่องที่นายชูวิทย์เนี่ยออกมาแฉนะคะแฉนายเศรษฐาก็จะกระทบต่อการถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะคะ นายภูมิธรรมบอกว่าถ้าไม่ผิดกฎหมายก็ไม่เป็นไรค่ะเป็นเรื่องของนายเศรษฐาส่วนกรณีการเลื่อนกำหนดการกลับบ้านของนายทักษิณชินวัตรนายภูมิธรรมบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับท่านละค่ะแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะว่าจะอย่างไรซึ่งก็ต้องรอความชัดเจนจากครอบครัวของท่านด้วย ทีนี้ประเด็นเรื่องของความเคลื่อนไหวคุณทักษิณหรือว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าววันนี้ไปเจอคุณสุริยะด้วยก็เลยสัมภาษณ์ในความคิดความเห็นเรื่องนี้มาด้วยคุณสุริยะเนี่ยบอกว่าการเลื่อนโหวตนายกออกไปเนี่ยมันจะกระทบนะคะกับไทม์ไลน์การจัดตั้งรัฐบาลแน่นอนส่วนทักษิณเลื่อนกลับไทยตรงนี้คุณสุริยะบอกว่าไม่รู้ค่ะ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยให้สัมภาษณ์นะคะกับกระแสข่าวสูตรรัฐบาลที่ไม่มีพรรคสองลุงโดยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยหัวหน้าเพื่อไทยนะคะเขาจะดูแลกันนะคะแล้วก็ดำเนินการกันไป ก็เลยถามถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่านายทักษิณเนี่ยเลื่อนการเดินทางกลับไทยคุณสุริยะบอกว่าไม่ทราบค่ะส่วนการที่ยังโหวตนายกไม่ได้ทำให้นายทักษิณเดินทางกลับไทยไม่ได้ใช่หรือไม่เนี่ยนะคะคุณสุริยะบอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันผู้สื่อข่าวถามย้ำไปถึงการเลื่อนโหวตเลือกนายกนะคะจะกระทบกับไทม์ไลน์การจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่นายสุริยะบอกว่ากระทบแน่นอนค่ะเพราะว่าต้องเลื่อนออกไปจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาคำร้องการที่รัฐสภามีมติห้ามเสนอชื่อนายพิธานะคะ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลโหวตนายกซ้ำรอบสองเมื่อถามถึงความคืบหน้าในการเจรจากับสวล่ะมีจำนวนกี่คนนะคะที่จะสนับสนุนนายเศรษฐา นายสุริยะบอกว่าก็บอกสวไปแล้วนะคะที่รู้จักกันบางคนเนี่ยว่าให้หัวหน้าพรรคเนี่ยกับเลขาธิการพรรคติดต่อไปด้วย เมื่อถามว่าขณะนี้มีเสียงสนับสนุนนายเศรษฐากี่เสียงแล้วเนี่ยนะคะนายสุริยะบอกว่าสิ่งที่เพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลมองว่าประเทศชาติจะขาดรัฐบาลอยู่นานไม่ได้ก็จะต้องมีการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วจะเห็นได้ว่าทางสภาอุตสาหกรรมหรือว่าหอการค้าแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เรียกร้องให้รีบจัดตั้งรัฐบาลเพื่อที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจดังนั้นเนี่ยตนจึงคิดว่าข้อมูลนี้ทางสวเองก็คงจะทราบทั้งนี้ก็หวังว่าสวจะช่วยโหวตให้ด้วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้เมื่อพูดถึงสวไปดูท่าทีสวกันหน่อยนั่นก็คือสวสมชายค่ะ ออกมาชงประธานวันนอร์นะคะบอกว่าไหนๆก็จะเลื่อนประชุมนะคะด้วยการโหวตนายกรัฐมนตรีไปแล้วเนี่ยแต่ว่าขยับเรื่องของวาระแก้ไขมาตรา 272 ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นเลื่อนไปทั้งหมดเลยน่าจะดีกว่าค่ะ นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาค่ะในฐานะกรรมการประสานงานฝั่งวุฒิสภานะคะวันนี้ให้สัมภาษณ์ โดยบอกว่าประธานรัฐสภาเนี่ยควรจะเลื่อนวันที่ 4 สิงหาคมออกไปทั้งหมดเลยนะคะไปจนกว่าจะถึง 16 สิงหาคมศาลรัฐธรรมนูญรอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยซะก่อนแล้วค่อยนัดวันที่ 20 สิงหาคมหรือวันใดก็ไม่เป็นไร แล้วก็บอกว่า ในส่วนของวาระการพิจารณาขอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 การยกเลิกอำนาจสวเลือกนายกเนี่ยเรื่องนี้เป็นข้อตกลงกันก่อนอยู่แล้วว่าจะต้องโหวตนายกให้เสร็จก่อนแล้วจึงค่อยพิจารณามาตรา 272 นี่คือข้อตกลงนอกรอบจึงไม่ควรนำมาพิจารณาในวันที่ 4 สิงหาคมเพราะว่าถ้ารัฐสภามีมติเห็นชอบในวาระหนึ่งนะคะแล้วเกิดพิจารณาด้วยความรวดเร็วโหวตให้เลิกอำนาจนี้เนี่ยในวันที่ 16 สิงหาคมถามว่าประธานจะทำอย่างไรต่อไปมาตรา 272 มีที่มาจากการทำประชามติ หากสภาแก้ไขแล้วต้องทำประชามติด้วยศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยว่าองค์อำนาจประชามติเหนือกว่ารัฐธรรมนูญและที่มาของสภาประชามติคือองค์ที่ให้กำเนิดรัฐธรรมนูญเมื่อกฎหมายเกิดผ่านจะต้องทำประชามติด้วยเงิน 4,000 ล้านค่ะทั้งที่มาตราดังกล่าวเนี่ยจะหมดความจำเป็นในอีก 9-10 เดือนหรือว่าหมดความจำเป็นหลังเลือกนายกด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็บอกว่าได้นายกแล้วเนี่ยก็ปล่อยมาตรา 272 ไปเฉยๆก็ได้เพราะว่ามันไม่มีเหตุที่จะต้องเลือกนายกแล้วมาตราดังกล่าวก็จะยุติไปตามบทเฉพาะกาลสวสมชายบอกว่าขอให้เลื่อนวันที่ 4 สิงหาคมออกไปทั้ง2วาระเลยนะคะก็เลยถามว่าเมื่อยังไม่ได้รัฐบาลคณะรัฐมนตรีนะคะแล้วจะเอาฝ่ายค้านมาจากที่ใดล่ะดังนั้นทำไปก็ไม่มีประโยชน์และเกิดปัญหาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำด้วยนะคะ มี update อีกนิดนึงค่ะในส่วนของเพื่อไทยค่ะก็ได้รายงานกันไปแล้วนะคะเพื่อไทยก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนะคะที่ฉีก MOU กันไปก็มีม็อบนะคะไปเยือนกันถึงบ้านเลยทีเดียว ก็มีกลุ่มค่ะที่เขาให้กำลังใจเพื่อไทยเหมือนกันนั่นก็คือกลุ่มสามัคคีสร้างชาติที่ออกมาวอนบรรดาสวด้วยนะคะว่าให้โหวตให้นายเศรษฐานั่งนายกรัฐมนตรีเถอะนะคะ เรื่องนี้นะคะในส่วนของกลุ่มสามัคคีสร้างชาติที่ออกมาวอนบรรดาสวเนี่ยนะคะให้โหวตให้นายเศรษฐานั่งนายกรัฐมนตรีเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่รัฐสภานะคะกลุ่มสามัคคีสร้างชาติเนี่ยเขาประกอบไปด้วย 16 พรรคการเมืองนำโดยนายราเชนตระกูลเวียงค่ะหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่นายกรมีดีหัวหน้าพรรคแผ่นดินธรรมนะคะดร.วิทูลชลายนนาวินหัวหน้าพรรคพลังสังคมดร.วัชรพลบุษมงคลหัวหน้าพรรคไทยก้าวหน้าอันนี้เรายกตัวอย่างขึ้นมาแล้วก็รวมไปถึง 10 องค์กรภาคประชาชนที่ยื่นหนังสือให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยผ่านนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ ตัวแทนกลุ่มสามัคคีสร้างชาติเนี่ยบอกว่าเพื่อไทยก็พร้อมที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยที่ไม่มีก้าวไกลนะคะและก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 4 สิงหาคมที่จะมีการเลือกนายกซึ่งเพื่อไทยเนี่ยจะเลือกนายเศรษฐาทวีสินและเห็นว่าแนวทางด้านเศรษฐกิจของท่านก็ชัดเจนเราอยากให้ท่านเนี่ยได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลชุดนี้ก็ต้องรักษาการต่อไป รัฐบาลรักษาการเนี่ยก็บริหารประเทศยากด้วยนะคะก็เลยย้ำกับการมาแสดงการสนับสนุนครั้งนี้เนี่ยนะคะ และก็จะต้องมีการแถลงการไปถึงสมาชิกวุฒิสภาด้วยขอให้สนับสนุนพรรคการเมืองที่รวมตัวกันและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสนับสนุนนายกรัฐมนตรีคนใหม่วิงวอนนะคะไปถึงสว ท่านเนี่ยก็ทำหน้าที่ของท่านให้สง่างามนะคะช่วยโหวตให้คุณเศรษฐาด้วยกันแล้วกันอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวในส่วนของ